ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมา อ่าอัปเดต quest พวกนี้ให้ทุกคน ได้รับทราบกันนะครับว่ามันมี quest อะไรบ้าง อันนี้เป็น quest รายวันนะครับ ที่พวกเราต้องทำกันเป็นทีมนะครับ ก็คือทำทุกคนแหละนะฮะถ้าเกิดถึงร้อยแต้มปุ๊บเนี่ยเราจะได้ของรางวัลได้ห้าสิบหยกฟรีๆนะครับ เพราะงั้นต่อวันนะครับ พยายามทำให้ถึงหนึ่งร้อยแต้มกำลังดีนะครับ ต่อคนหนึ่งแหละนะครับ คือมันทำได้ เออ มันทำได้จริงๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาแปลแปล quest ให้ทุกคน ได้ดูกันว่ามันมี quest อะไรบ้าง ซึ่งบางคนมันก็แบบมันมีแปลแบบรวมแล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้ ถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย อันนี้ก็จะมาแปล quest แบบรายวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง ที่กิจกรรมเริ่มนะครับ วันที่สองแล้ว นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู quest ที่ผมทำทำก่อนแล้วกัน นะครับ อันล่างสุดเลยเนี่ย อันนี้จะเป็นเคลียร์มิตามะห้าครั้งนะครับ ก็คือลงด่านมิตามะ อะไรก็ได้นะครับ ด่านหนึ่งด่านสองด่านสามได้หมดเลยนะครับ แค่เอา quest ใครแบบกลัวไม่ไหวผู้เล่นใหม่ ลงด่านหนึ่งไปเลยนะครับ ลงแค่ผ่านก็พอนะฮะแค่ห้าครั้ง ต่อไปเป็น Evo นะครับ Evo ก็คือด่านปลุกพลังห้าครั้งเหมือนกัน อันนี้ quest นะครับ คือทำ quest guild สามสิบ ครั้งนะครับ quest guild ก็คืออันนี้เข้าไปที่กิลต้องมีกิลก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่หน้ากิลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมป้ายกิลต้องไปทำ quest พวกนี้ สามสิบ ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะฟาร์มกับเพื่อนอันนี้เป็น quest สีส้มเห็นไหม quest สีสีส้มก็คือเป็น quest ที่หัวหน้ากิลหรือว่ารองกิลเป็นคนเลือกว่าจะทำ quest อะไรนะครับ ส่วน quest ของกิลผมเนี่ยจะเป็น quest เอาไว้ฟาร์มด้วยกันนะครับ เอาไว้สลับฟาร์ม และ quest อีกสอง quest เนี่ยเป็น quest สำหรับส่ง เขาเรียกว่าอะไรอะส่งของนะครับ ก็ผมก็ส่งของไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นส่งของปลุกพลังไป ยี่สิบเก้า quest แล้วก็ฟาร์มกับเพื่อนหนึ่ง quest นะครับ ก็เป็น สามสิบ พอดี ซึ่งมันกำหนดได้วันละ สามสิบ พอดีเหมือนกันนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็ได้หนึ่ง quest แล้วเนาะ ไปไปดูกันต่อนะฮะ เคลียร์กิลอ่ะ อันนี้ใช้ใช้ซูชิหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ก็คือใช้ซูชิลงอะไรก็ได้หนึ่งร้อยแต้มนะครับ ของผมเนี่ยน่าจะหมดกับการไปทำไปทำ quest ไอไอ dispatch น่ะนะครับ อ่า อันสองอันตรงกลางเนี่ยจะเป็น อ่า quest อ่า one quest ใช่ไหมจะเป็นไอ quest ข่าวลับปะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ quest ป้ายอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ กับ dispatch นะครับสองอัน ไอ quest ป้ายตรงนี้ quest quest field นี่ไงนะครับ quest นี้สี่ครั้งนะครับสี่ quest แล้วก็ dispatch คืออันนี้นะครับ dispatch คืออันนี้ อ่า นี่ dispatch ตรงนี้นะครับ ข้างล่าง คือการมาส่งตรงนี้สอง quest นะครับ อย่างละห้าสิบก็คือจะได้ quest สาม quest พอดี นะครับ ถ้าเกิดมาทำ quest นี้ด้วย อ่า เสียร้อยชี้ด้วยแล้วก็ได้ได้ dispatch สองอัน ก็คือพอดีเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็น to Shikigami dispatch เหรอ Compress to Shikigami Dispatch น่าจะเป็นการส่งปะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าส่งอะไร แต่ว่าเหมือนเหมือนมันจะได้มาแบบฟรีๆอ่ะ อืม อันนี้เดี๋ยว ผมไม่มั่นใจ แต่มันเกี่ยวกับ Dispatch น่าจะเป็นการส่ง ส่งชิกิงามินะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะขออภัยด้วยนะฮะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะฮะ ส่วน Demon Parade ก็คือการปาถั่วนะครับ ปาถั่วเข้าไปตรงนี้เข้าไปตรงเท้า อืม นะฮะ แล้วตรงข้างหน้าหลังสุดเนี่ย ข้างในเมืองเห็นปะ Demon Parade อยู่ตรงหน้าสุดเลยตรงกลางเลยนะครับ กดเข้าไปจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่า มาปาถั่วตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ quest นี้ก็มีเท่านี้ แล้วก็ quest อื่นๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย เหลืออะไรอีก อ่า spend สองร้อย เค นะครับ น่าจะเป็นการ น่าจะเป็นการได้รับปะ ได้รับหรือว่าใช้ หรือว่าใช้ใช้ทองนั่นแหละ อ่า อันนี้ผมไม่มั่นใจ อืม น่าจะเป็นการใช้ปะ ใช้สอง สองแสน อืม ใช้เงินสองแสน ทำอะไรก็ได้ ซึ่งของผมจะเป็นการเอาไปอัพมิตามะเวลสิบห้าตรงนี้นะครับ ข้างบน อ่า ข้างบนคืออัพมิตามะให้ถึงเวลสิบห้าหนึ่งอัน นะฮะ ซึ่ง อืม ผม อัพไปหลายอัน นะ <laughs> ครับสำหรับอัพมิตามะเลเวลสิบห้าเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ตังค์ไม่เยอะนะครับ อยากจะใช้ตังค์แบบประหยัดประหยัด ก็คือเราสามารถที่จะฟาร์มนะครับ มาดูกันนิดนึง หามิตามะเนี่ย เนี่ยเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยไปหาฟาร์มฟาร์มด่านแรกๆเนี่ย แล้วก็เอามาอัพได้เลยนะ เนี่ยพออัพถึงเลเวลสิบห้าปุ๊บมันใช้เงินสองแสนพอดีเห็นไหม เอาเลเวลหนึ่งมาอัพมันใช้เงินสองแสนกับสองพันห้าร้อยพอดีเลยไม่ต้องเสียเงินเยอะ นะฮะ แนะนำแนะนำนะครับ เออถ้าใครจะทำ quest แล้วก็เก็บไว้ไปทำพรุ่งนี้ต่อนะครับ เอาไปให้เวลหนึ่งกินพรุ่งนี้ต่อ คุ้มนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะเลยนะฮะ ประมาณนี้พอดี อ่า ต่อไปนะครับเป็นอะไร อ่า Down the Daily Lot น่าจะเป็นการเช็คอินปะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ถ้าไม่เช็คอินตรงนี้ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงลูกลูก ไอ้ตรงกลมๆตรงเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย ไอ้ดารุมะดำเนี่ย ก็น่าจะเป็นเช็คอินแบบรายวันที่ต้องกดไอ้ตรงตุ๊กตาขาวๆตรงเนี้ย นะครับ อ่า อันนี้ผมไม่มั่นใจมันได้อัตโนมัติ แต่น่าจะเป็นการเช็คอินนะ ไดอารี่ตรงเนี้ย นะครับ ต่อไปนะครับ ไอ้ quest ที่ยังไม่ได้ทำก็คือไอ้สีทองทองพวกเนี้ยแดงๆนะครับ อ่า จะมี อันนี้เป็นเติมเงินปะเติมเงินหนึ่งครั้งเท่าไหร่ก็ได้ นะครับ แล้วก็ spend หนึ่งร้อยเจ็ดก็คืออันนี้ใช้ ใช้หยกแดงปะน่าจะใช้หยกแดงหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ Summon สาม time ก็คือเป็นการใช้เปิดยันสามครั้งนะครับ ไม่ไม่นับพวกยันเทานะครับ เป็นยันฟ้ายันม่วงหรือว่าเปิดด้วยหยกก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน อ่ะ ต่อไปเป็น exploration นะครับ ก็คือการลงด่านปกติจนจนหมดด่านแล้วรีด่านอะนะครับ นับทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ฆ่าปลาหมึก สาม ครั้ง ก็คือลงปลาหมึก สาม ครั้งนั่นเอง จะหาเองจากการลงด่าน หรือว่าจะไปกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดที่ทีมใกล้ๆกิลตรงเนี้ย แล้วก็มาลงตรงปลาหมึกตรงนี้นะครับ แล้วกด match ก็ได้นะ อ่า แล้วแต่นะครับ อ่ะของผมได้แล้ว เดี๋ยวคงเดี๋ยวผมค่อยไปลงนะครับ อันนี้มันเคลียร์ปลาหมึกสามครั้ง ต่อไปก็เป็นอะไรอะคอนโซลเหรอ ก็คือลงพวกเหรียญเหมือนกันนะครับ เหมือนอยู่ในด่านพวกนี้หมดเลย เนี่ย พวกเนน พวกคอนเนี่ยนะครับ เห็นปะพวกด่านพวกเนี้ยอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็ลงมาคาเคนสามด่านเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น rank top หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือติดหนึ่งติดอันดับต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เวลาตีบอสนะครับ ไอ้บอสตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นบอสบอสโลกไหม Demon Encounter นะครับ ก็คือเป็นบอสที่มันเปิดตอนหกโมงเย็นของทุกๆวันนะครับ ก็คือตอนที่เราไปตีบอสนั่นแหละนะครับ ติดอันดับให้ได้นะครับ ในหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แล้วก็ Area Boss แล้วก็เนี่ย Demon Encounter จะมี quest ลงกับ quest ติดติดอันดับอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือลง quest นี้จะได้สองอันเลย ถ้าติดอันดับด้วยนะครับ ส่วน Area Boss เนี่ย quest สุดท้ายจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ข้างล่างเห็นปะดูข้างล่างนะครับ ตรงแถบจะมีจะมีคำว่า area นะครับ area boss นะครับ เข้ามาอันเกือบอันสุดท้ายเลย อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกตีหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเลเวลเนี่ย ถ้าเกิดใครกลัวตีไม่ไหวก็เลเวลแรกๆก็ได้ เน้นแค่ผ่านด่านก็พอนะครับ ซึ่งจะสามารถตีได้ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่งนะครับ จะมีเวลาแค่ช่วงตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยที่เขาจะปิดนะครับ ก็คือปิดไปหกชั่วโมงที่เหลือสามารถตีได้หมดเลยนะครับ แค่เวลานี้เท่านั้นที่ตีไม่ได้อ่ะฮะ ก็สำหรับ quest ก็มีประมาณนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ ก็คือ พยายามทำให้ได้วันละหนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ได้ให้เราเนี่ยไปได้เร็ว แล้วได้ของเร็วได้ของ make sure แน่ๆนะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ ได้หยกเนี่ยห้าสิบหยกต่อวันเนี่ยฟรีๆไม่เอาหรอ เออ ไม่เอาหรอกครับ เนี่ยตอนนี้ของผมก็อีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวรอตอนเย็น เนี่ยพวกตีบงตีบอสตี area ทั้งหลายเนี่ยหกโมงเย็นทั้งหมดเลย แล้วก็พวกคอนพวกคาเคนเดี๋ยวค่อยๆตีไปนะครับ ตีเรื่อยๆนะครับ มันจับเวลาค่อยๆมาดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดต เป็น quest ให้นะครับ เพราะว่า quest มันอาจจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ก็แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ